วันนี้หมอจะพูดในสิ่งที่ต้องพูดบ่ว่าสิเป็นจั่งใดหมอก็สิเว้าครับ ตอนนี้เขาซากันเบิดประเทศครับว่าโรงพยาบาลกันทรลักษ์ไม่ต่างจากโรงฆ่าสัตว์ ต่อให้มีเจ้าหน้าที่ดีๆหลายปานใด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องยอมรับความจริงนะครับว่ามันผิดจริง ๆ การสิแก้ปัญหาหยังกะซ่าง อย่างแรกต้องยอมรับก่อนครับว่ามันมีปัญหาและมันเป็นปัญหาจริงๆ เพราะฉะนั้นผิดต้องว่าไปตามผิด ยิ่งประชาชนรู้สึกว่ามีการปกป้องกัน มีการปกปิด มีการบ่ปากบ่เว้า อันนั้นล่ะครับแฮ่งเฮ็ดให้แย่กว่าเก่า ทั้งผู้ที่เฮ็ดผิดสิต้องรับโทษหนักกว่าเก่า เพราะว่าโทษทางสังคมนี่มันเป็นไปตลอด การออกมายอมรับผิดเข้ากระบวนการ ขอโทษ ขอขมา รับผิดชอบ ดีที่สุดครับ ประเด็นที่สอง การออกมาเว้าว่าผิดว่าไปตามผิด เป็นการทำให้ชื่อเสียงของโรงพยาบาลเสียหาย บ่แม่นเลยครับ ชื่อเสียงเนี่ยมันเสียหมุนอุ่ยปุ้ยจนบ่ฮู้สิเว้าจั่งใดล่ะครับบ่ต้องเว้าไกลดอกครับ หมอนี่ทีมงานจากกรุงเทพกรุงไทยทีมงานเอกชน มาตั้งใจผ่าตัดรักษาพ่อแม่พี่น้องที่บ้านเรา ผ่าตัดหัวเข่าผ่าตัดสันหลังอีหยังที่หม่องอื่นผ่าบ่ได้เฮาผ่าได้ผ่าหุ่นยนต์เฮาก็ผ่าได้ ตั้งใจผ่าตัดคนไข้ต่อคิวกันเป็นสามร้อย สี่ร้อยผ่าเช้าผ่าแลงผ่าเบิดซุมื้อตรวจคนไข้มื้อละร้อยมื้อละร้อยซาวเฮ็ดนำคนไข้ดีเบิดซุอย่าง คนที่เสียใจบ่น้อยกว่าไผก็คือหมอนี่แหละครับ แต่คนไข้ของหมอบ่ต้องห่วงครับ หมอดูแลใกล้ชิด มีหยังก็บอกหมอได้ตลอดเวลา และหมอบ่เข้าข้างไผทั้งสิ้น หมอสนใจแต่คนไข้เท่านี้สิ่งที่ทุกคนต้องซอยกันเฮ็ดนะครับ อันที่หนึ่งยอมรับก่อนครับว่าเฮามีปัญหาเฮาจังสิแก้ได้ อันที่สองต้องรื้อระบบการปฏิบัติงานแบบเก่าถิ่มไปเลยครับรื้อใหม่ทั้งหมด ทุกอย่างมันมีมาตรฐานอยู่แล้วครับ เพียงแต่สิปฏิบัติบ่สิมีคนควบคุมดูแลบ่ทั้งผู้บริหารทั้งแพทย์ทั้งหัวหน้า ต้องมีความใกล้ชิดกับคนไข้หลายกว่านี้ครับ ผู้ที่มีหน้าที่บริการก็ต้องบริการจริงๆครับบ่มีความจำเป็นสิเว้าบ่ม่วนครับ พูดดีๆกับเขา คนไข้ก็คือเพื่อนมนุษย์ คือพี่น้องเรา คือพี่น้องกันทรลักษ์ของเราเหมือนกันทั้งหมด ปฏิบัตินำเขาคือพี่คือน้องเฮาเว้านำเขาดีๆเฮ็ดนำเขาดีๆ มันเมื่อยก็พักครับ แต่อย่าเอาไปลงที่คนไข้อย่าเอาไปเฟียดไปฟาดใส่เขา หลักการเฮ็ดดีเว้าดีกับคนไข้นั่นล่ะครับสิเป็นเกราะป้องกันวิชาชีพให้เฮา เฮาอคติกับประชาชนบ่ได้ครับ เฮามีหน้าที่รักษา เฮาต้องรักษาเขาบ่ว่าเขาสิเป็นจั่งใด ต้องคอยดูแลใกล้ชิดครับ ลงไปแต่นโยบายบ่ได้ครับ ต้องไปเบิ่งของจริง ต้องไปเบิ่งสภาพจริง ต้องไปเบิ่งการปฏิบัติจริง และเรื่องแบบนี้บ่ควรเกิดขึ้นอีกเลยครับในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในเชิงนโยบายก็ต้องมีการควบคุมดูแลจัดการพัฒนาปรับปรุง และหน่วยงานใดที่ยังมีวัฒนธรรมแปลกๆ ว่าต้องดุ ต้องร้าย ต้องแรง ต้องกระชากโฮกฮากเศร้าเถอะครับ ไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องเท่เลยครับ ความรุนแรงแม้จะในคำพูดก็ไม่ควรเกิดขึ้นกับผู้ป่วยนะครับ หมอบ่ได้โลกสวยเลยครับ หมอดูแลคนไข้ของหมอแบบนี้อีหลี ถามผู้ใดเบิ่งก็ได้ครับที่เป็นคนไข้ของหมอ มีคนถามหมอว่าสิย้ายหนีเมือกรุงเทพบ่โรงพยาบาลมันเสียชื่อปานนี้ก็ตอบเข้าไปแล้วครับว่าไปบ่ได้ดอก คนไข้ท่าให้หมอผ่าให้อยู่เกือบสี่ร้อยคน แล้วหมอเฮ็ดงานบริหารบ่ได้ครับ สิ่งที่หมอทำได้ดีที่สุดคือการผ่าตัดช่วยคน เฉพาะผ่าตัดดูแลคนไข้หลังผ่าตัด ออกตรวจมื้อละร้อยหมอก็บ่มีเวลาไปเฮ็ดหยังล่ะครับ คนที่สิบริหารได้ต้องมีเวลาย่างไปเจาะลึกการบริการในทุกจุดในทุกแผนก พร้อมสิมีเวลาไปแก้ทุกปัญหาเวลามีเหตุมีหยัง หมอมีหน้าที่ผ่าตัดซอยคนให้ดีที่สุด นั่นคือหน้าที่หมอ หมอก็เฮ็ดเต็มที่ของหมอครับจนสุดชีวิต แต่คันระบบหม่องนี้มันไปบ่ได้อีหลี หมออาจสิยอมแพ้จักมื้อก็ได้ครับ แต่มื้อนี้ยังบ่ทันยอมครับ คนไข้ท่าให้หมอผ่าอีกหลายแฮงครับ หมอต้องซอยพวกเขาก่อน จนกว่าหมอสิเบิดแฮงครับ